จีนขาดน้ำมันเวเนซุเอลาได้ไหม เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวันที่ส่งไปประเทศจีนได้หายไปห้าวันแล้วครับการหยุดส่งไปจีนคือผลพวงโดยตรงกับการจับมาดูโรสหรัฐต้องการตัดวงจรน้ำมันราคาถูกที่ปักกิ่งใช้ประคองเศรษฐกิจและป้องกันไม่ให้น้ำมันเวเนซุเอลาไหลไปถึงจีนและรัสเซียหรืออิหร่านเพื่อจะให้เงินไม่เฟ้อในอเมริกาเพราะต้นทุนของอเมริกาในการที่เงินเฟ้อ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำมันครับอเมริกาจะคุมน้ำมันทั่วโลก KOK จาก Leasing กสิกรไทยเช็คก่อนโอเคก่อนรู้วงเงินพร้อมออกรถได้จริงที่โชว์รูมทั่วไทยสมัครง่ายทำเองได้ทุกที่รู้ผลไวสนใจสมัครเลย ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้เราอยากจะคุยเรื่องน้ำมันพลังงานโลกจีนขาดน้ำมันเวเนซุเอลาได้ไหม เจ็ดแสน บาร์เรลต่อวันที่ส่งไปที่ประเทศจีน ได้หายไปห้าวันแล้วครับในห้าวันที่ผ่านไปเนี่ยไม่มีน้ำมันสักหยดจากเวเนซุเอลาไปถึงจีนเลย นี่คือสิ่งที่สหรัฐทำกับเวเนซุเอลาโดยออกคำสั่งให้หยุดส่งน้ำมัน ไปจีนครับ เราก็ยังมองเห็นว่าถ้าจีนขาดน้ำมันจากเวเนซุเอลาจะขาดใจไหมก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำแพลตฟอร์มที่เรียกว่า KOK ครับผมเองก็ทำงานเกี่ยวกับรถยนต์มานานผมก็จะมีความรู้เรื่องรถยนต์ดี อยากจะแนะนำว่าถ้าท่านอยากจะซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับการใช้แพลตฟอร์มใหม่ๆโดยเฉพาะแพลตฟอร์มจาก K-Leasing ที่เรียกว่าบริการ KOK ทำให้สามารถเช็ควงเงินสินเชื่อได้ก่อนออกรถใหม่ได้จริงนะครับสมัครง่ายนะครับกรอกข้อมูลด้วยตัวเองแล้วก็ท่านจะสามารถเข้าไปประเมินวงเงินเบื้องต้นผ่าน KOK แพลตฟอร์มนะครับถ้าท่านสนใจนะครับเพียงแต่กดลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์ได้เลยนะครับน้ำมันที่จีนใช้ทุกๆวันเนี่ยมันต้องใช้ Heavy Oil จากเวเนซุเอลาเพื่อมาผสมนะครับ ในการจะทำให้ น้ำมันที่ออกมาเนี่ยได้ต้นทุนและได้สัดส่วนสหรัฐอเมริกา ส่งสัญญาณชัดนะครับว่าจะใช้น้ำมันเป็นอาวุธในการกดดันจีนเราจะบอกว่า พี ดี วี เอส เอ ผมใช้คำว่าบริษัทน้ำมันแห่งชาติเวเนซุเอลาเนี่ยได้ชะลอการบรรทุก ส่งน้ำมันไปให้เรือบรรทุกจีนทั้งหมดเป็นเวลาห้าวันแล้วเพื่อรอและได้ชะลอการผลิตด้วยนะฮะเพื่อรอทิศทางใหม่ของการกำหนดนโยบายของรัฐบาลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจีนโดนตัดก่อนแน่นอนครับตอนนี้จีนพึ่งพาเวเนซุเอลาและเวเนซุเอลาก็พึ่งพาจีนในการส่งออกเพื่อจะใช้หนี้นะครับ การที่ส่งน้ำมันจำนวนมาก ถูกใช้หนี้เก่าและเพื่อ หลบเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตรจากสหรัฐก็เป็นโครงสร้างที่เวเนซุเอลาทำมาหลายปีแล้วนะครับดังนั้นเป้าหมายแรกที่เวเนซุเอลาตัดก็คือจีนการหยุดส่งไปจีนคือผลพวงโดยตรงกับการจับมาดูโรสหรัฐต้องการตัดวงจรน้ำมันราคาถูกที่ปักกิ่งใช้ประคองเศรษฐกิจและป้องกันไม่ให้น้ำมันเวเนซุเอลาไหลไปถึงจีนและรัสเซียหรืออิหร่านอันนี้คือยุทธศาสตร์การปิดก๊อกน้ำมัน ของสหรัฐอเมริกาโดยใช้บริษัทเชฟรอนเป็นอาวุธสำคัญที่จะกดดันจีน เราอยากจะบอกว่าตอนนี้ไอ้ heavy crude oil เนี่ย มันจริงๆแล้วมันมีหลายแหล่งนะฮะแต่ว่าแหล่งที่สำคัญที่สุดคือเวเนซุเอลาแหล่งอื่นๆเช่นรัสเซียตะวันออกกลางและแอฟริกาเนี่ยมันมันมีต้นทุนที่สูงกว่านะฮะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการเลือกเปิดหรือเลือกปิด เส้นทางส่งออกน้ำมันเนี่ยสามารถสร้างแรงกดดันให้จีนอย่างมหาศาลนะครับห้าวันที่ผ่านมาไม่มีน้ำมันจากเวเนซุเอลาไปจีนเนี่ยมันทำให้จีนเนี่ย ปั่นป่วนเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องไปหาแหล่งน้ำมันใหม่ๆจากที่อื่นซึ่งไม่ใช่ง่ายที่จะทำในชั่วพริบตาฉะนั้น พวกนี้ทำให้จีนมีปัญหาเป็นอย่างยิ่ง เรามาจับตาดูนะครับว่าการตัดน้ำมัน หรือการตัดลมหายใจของมังกรเนี่ยมันคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงจีนก่อนวันเกิดไฟสงครามขึ้นมา ในช่องแคบไต้หวันใช่หรือไม่ จริงครับจีนต้องนำเข้าน้ำมันมหาศาลโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันผ่านเส้นทางเดินเรือที่สหรัฐคุมได้นะฮะการปิดวาล์วน้ำมันของสหรัฐมันมีสี่จุดตายที่สหรัฐกดปุ่มจริงได้นะครับหนึ่งช่องแคบมาลากาเส้นเลือดใหญ่ของเอเชีย สอง ช่องแคบเฮอร์มุส สามช่องแคบคลองสุเอซและช่องแคบ คลองปานามาครับมันเป็นสี่จุดสำคัญที่ จะทำให้จีนขาดน้ำมันได้ทันทีเรามาดูสิครับว่าการที่โลกวันนี้ผลประโยชน์ล้วนๆนะครับ ภาพที่เห็นคือจีนรัสเซีย อิหร่านเกาหลีเหนือและก็เวเนซุเอลาตอนนี้เหลือสี่แล้วหนึ่งโดนกำจัดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะว่าสหรัฐเนี่ยปิดล้อมเวเนซุเอลาและยึดน้ำมัน Heavy Oil เด็ดปีกจีนเนี่ยมันมีจุดอ่อนที่เราต้องเข้าใจที่ซ่อนอยู่นะครับว่าพลังงานสหรัฐมีจุดอ่อนตรงไหนก็คือ มี น้ำมันเยอะก็จริงแต่น้ำมันส่วนมากเป็น light oil ที่มาจาก shale แก๊ส shale oil ฉะนั้นการที่สหรัฐมีจุดอ่อนตรงนี้เนี่ยทำให้สหรัฐไม่สามารถผลิตน้ำมันที่ราคาถูกได้โดยต้นทุนตกประมาณห้าสิบห้าเหรียญต่อบาร์เรลการกำจัดจุดอ่อนนี้มีทางเลือกทางเดียวคือต้องหา Heavy Oil ที่เป็นแหล่งสำคัญ อยู่ที่เวเนซุเอลาเนี่ย มาพัฒนาให้สามารถกลั่นร่วมกับ light oil นะฮะขุมน้ำมัน Heavy Oil เวเนซุเอลามีน้ำมันสำรองใต้ดินมากที่สุดในโลกราวๆ สามแสนล้านบาร์เรลเนี่ยมากกว่าซาอุดิอาระเบียมากกว่าประเทศใดในโลกเนี่ยครับต้องการส่งไปที่ สหรัฐอเมริกาเพื่อผสมกับ light oil และผลิตน้ำมันดีเซลและเบนซินออกมาเราจะมองว่า เวเนซุเอลาเนี่ยเป็นหอกข้างแคร่ของสหรัฐมานานนะครับ กำลังฐานผลิตน้ำมันจากเพื่อนบ้าน เวเนซุเอลาและกายาน่าสองที่เนี่ยสามารถส่งน้ำมันให้สหรัฐได้อย่างน้อยหนึ่งล้านบาร์เรล ต่อวัน ในเบื้องต้นและจะเพิ่มเป็นสองล้านบาร์เรลในอีกสองปีหรือยี่สิบสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่สหรัฐอยากได้เป็นอย่างยิ่งฉะนั้นการยึดเวเนซุเอลาโดยกำลังเนี่ยเป็นทางเดียวที่จะทำให้เวเนซุเอลามาอยู่ในมือของสหรัฐอเมริกา และการที่เวเนซุเอลาถือเป็นหนามทิ่มแทงใจที่อยู่ในใต้ปีกของ จีนรัสเซียมานานเนี่ยทำให้การโค่นล้มเวเนซุเอลาจะช่วยลดอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์จากจีนรัสเซียด้วย ยิงปืนนัดเดียวในนกสิบตัวนะฮะฉะนั้นการโค่นล้มเวเนซุเอลาช่วยลดอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ และก็ยังช่วยในการที่ทำให้น้ำมัน ของสหรัฐมั่นคง แล้วก็ควบคุมพลังงานได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลก โครงสร้างเชิงการคุมน้ำมันค่าการกลั่นเนี่ยจะทำให้น้ำมันของอเมริกามีต้นทุนลดลง ซึ่งการที่น้ำมันเนี่ยมีต้นทุนที่สูงกว่า ของซาอุดิอาระเบียหรือตะวันออกกลาง ซึ่งมีต้นทุนแค่สิบเหรียญกับห้าสิบห้าเหรียญของอเมริกาเนี่ยทำให้อเมริกาแทบไม่เหลือกำไร เพราะตอนนี้ น้ำมันที่ขายในตลาดโลกอยู่ราวๆ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เหรียญเท่านั้นเอง ฉะนั้นถ้าการที่ทำมันมีต้นทุนสูงขนาดนี้ไม่สามารถทำกำไรได้ในสหรัฐอเมริกา อีกอย่างที่สำคัญมากคือสงคราม เอ ไอ มันคือสงครามที่ต้องการพลังงาน ฉะนั้นการที่ต้องเร่งสร้างโรงไฟฟ้าที่เรียกว่า conventional หรือโรงไฟฟ้าที่มาจากถ่านหินน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ เป็นแหล่งพลังงานที่จำเป็นสำหรับสหรัฐอเมริกาที่จะใช้ควบคุม เอ ไอ ซึ่งทาง เอ ไอ ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการควบคุมพลังงานที่ไม่พอใช้อยู่แล้ว อเมริกามีพลังงานไฟฟ้าที่ไม่พอใช้ ถ้ามี เอ ไอ Center ขึ้นมาแล้วเนี่ยจะไม่สามารถที่จะ supply ได้พอ ฉะนั้นการที่จะมีแหล่งพลังงานใหม่ๆ โดยเฉพาะพลังงานหนักจากเวเนซุเอลาเข้ามาเสริมความมั่นคงพลังงานเพื่อรองรับความเติบโตในอนาคตเป็นสิ่งสำคัญมาก เราจะมองเห็นว่าการยึดเวเนซุเอลาซึ่งเป็นชิ้นส่วนสำคัญในแผนยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงพลังงาน ความมั่นคงหรือเทคโนโลยี เอ ไอ ด้วย เรามามองให้ดูให้นิดนึงนะว่าต้นทุนของ crude premium สามในสี่มาจาก การที่น้ำมัน heavy กับน้ำมัน light oil มีความแตกต่างเรื่องราคา พูดง่ายๆว่าถ้าน้ำมัน heavy มันแพง ค่าการกลั่นก็แพง น้ำมัน shale oil มันแพง ค่าการกลั่นก็ต้องแพง ฉะนั้นความ แตกต่างตรงเนี้ยทำให้ปริมาณเราสามารถจะลดสัดส่วนของการใช้ light oil crude oil ได้โดยวิธีการคือถ้า น้ำมันเบามันแพงเราก็ใช้น้ำมันหนักมันเยอะๆ เพื่อจะทำให้ต้นทุนการกลั่นมันน้อยลง สิ่งที่ทำให้การกลั่นมันน้อยลง ก็ทำให้ มีการที่เรียกว่า crude premium ควบคุมได้ดีขึ้น คือปรับสูตรได้ตลอดเวลา crude premium ก็สามารถที่จะ ต่ำลง และทำให้กำไรมากขึ้น ฉะนั้นต้นทุนพลังงานของ อเมริกาที่มี เฉพาะ light oil เนี่ยจะทำให้การควบคุมต้นทุนยากมากอย่างนั้นการสามารถควบคุมโรงกลั่นโลกโดยใช้ crude premium เป็นสิ่งที่ทำให้โรงกลั่นทุกอย่าง happy เพราะจะทำให้โรงกลั่นได้กำไรเยอะขึ้น แล้วก็ต้นทุนต่ำลง นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะเห็นว่าเมื่อเวเนซุเอลาผลัดใบ และสงครามยูเครนใกล้จะยุติ มันก็เลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลง พลังงานโลกมากมาย demand supply ของโลกตอนนี้มันเป็นยังไงเรามาวิเคราะห์กันนิดนึงไหมครับว่าหลักการง่ายๆคือภาวะ demand supply น้ำมันในปัจจุบันเนี่ยปีสองพันยี่สิบหกเนี่ยมันมี over supply อยู่ตั้งสามล้าน ถึงสี่ล้านบาร์เรลตัวนี้แหละครับทำให้น้ำมันมันไม่ขึ้นราคาแล้วก็สิ่งที่ทำให้ demand มันน้อยลงก็เพราะเหตุผลคือโลกเราเนี่ยเริ่มใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นเริ่มใช้เทคโนโลยี เอ ไอ อี วี ซึ่งการใช้พวกนี้มันใช้ไฟฟ้าและการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันใช้นิวเคลียร์เราหลีกเลี่ยงการผลิตไฟฟ้าโดยใช้น้ำมันนะครับแล้วก็ทำให้ น้ำมันดิบ มี demand น้อยลง พูดง่ายๆว่า peak oil demand ได้จบลงแล้ว คือพูดง่ายๆว่าเราใช้น้ำมันทั่วโลกร้อยล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยมันจะไม่สูงกว่านี้ ตกประมาณเก้าสิบกว่าอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆนะไม่เคยเกินร้อยฉะนั้นมันก็จะไม่มีทางเกินร้อยฉะนั้นการผลิตน้ำมันก็เลยไม่เคยเกินร้อย แต่ว่าตอนนี้ โลกเรามีกำลังผลิตร้อยกว่ามันก็ demand มันก็น้อยกว่า supply ราคามันก็ไม่ขึ้นนะครับเศรษฐกิจจีนที่เปลี่ยนแปลงไปก็มีผลเป็นอย่างยิ่งจีนเคยเป็นประเทศที่บริโภคน้ำมันมหาศาลนะครับเป็นอันดับหนึ่งกำลังมีกำลังเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเศรษฐกิจที่ใช้น้ำมันเยอะนะเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดไม่ใช้ฟอสซิลนะการเติบโตของ demand supply ในโลกก็เลย ลดลงเรื่อยๆไม่หวือหวาเหมือนสิบปีที่แล้วน้ำมันจะไม่มีทางใช้เกินร้อยล้านบาร์เรลแน่นอนแต่กำลังผลิตไม่ได้ต่ำลงฉะนั้นการลงทุนในน้ำมันที่เกี่ยวกับน้ำมันโลกก็เลยลดลงเพราะว่า มันไม่มีการลงทุนใหม่ในการขุดเจาะน้ำมัน เพราะต้นทุนมันไม่คุ้มค่ากำไร การขุดเจาะน้ำมันใน อนาคตจะต้องมีต้นทุนอย่างน้อย สี่ถึงห้าสิบ เหรียญ ไม่เหมือนในอดีตที่มีต้นทุนแค่สิบเหรียญฉะนั้นการที่จะขายน้ำมันแค่เจ็ดสิบเหรียญหกสิบเหรียญเนี่ย มันจะไม่มีกำไรพอที่จะลงทุนหรือไม่จูงใจพอที่ให้นักลงทุนลงทุนขุดเจาะน้ำมันเพิ่มเติมฉะนั้นสิ่งที่ทำได้คือต้องไปหาแหล่งน้ำมันที่ขุดเจาะง่ายๆอย่างเวเนซุเอลาซึ่งมีน้ำมันแหล่งใหญ่มากแล้วก็ขุดเจาะได้โดยสะดวกเพราะมันไม่ใช่ shale oil ครับมันเป็นน้ำมันดิบที่เรียกว่าน้ำมัน heavy oil ซึ่งมีคุณภาพกว่านะครับ เราก็เลยจะมองเห็นว่าการอัดฉีดและเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย มันต้องมีการ ทำอย่างเต็มที่โดยบริษัทอเมริกันถึงจะเอาน้ำมันออกมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เต็มที่นะครับบริษัทเชฟรอนและโคโคโนฟิลิปก็เลยรื้อฟื้นระบบกลั่นน้ำมันแท่นจุดขอน้ำมันที่พังเสียหายในเวเนซุเอลา เพื่อจะเพิ่มกำลังผลิตจาก แปดแสน บาร์เรลไปสู่ สองล้านบาร์เรล ในอีก ยี่สิบสี่ เดือนข้างหน้าเราจะบอกว่า รัสเซียเองก็เหมือนกันรัสเซียเองเนี่ย ก็โดน sanction เรื่องน้ำมันไม่สามารถขายน้ำมันออกสู่ตลาดโลกได้ ทำให้ กระแสหลักการส่งออกน้ำมันทางท่อน้ำมันไปยุโรปถูกปิดกั้น แต่หลังจากการที่สงครามยูเครนยุติแล้วอาจจะมีการรื้อฟื้นการส่งน้ำมันตามท่อและแก๊สตามท่อไปยังยุโรปทำให้กระแส การกระจายพลังงานในยุโรปดีขึ้น ราคาน้ำมันก็จะถูกลงนะฮะ ประเทศนำเข้าอย่างประเทศไทย ซึ่งนำเข้าพลังงาน ญี่ปุ่นเกาหลีใต้อินเดียก็จะมีดุลการค้าที่ดีขึ้นเพราะน้ำมันไม่แพงนะฮะ การผลิตรถยนต์ ไอ ซี อี หรือสันดาปก็จะดีขึ้นเพราะเหตุผลก็คือน้ำมันมันไม่แพงทำให้คนจูงใจให้คนมาใช้รถน้ำมันอีกขึ้นอีกนะฮะ แต่กลุ่มที่เสียผลประโยชน์แน่นอนครับ บริษัทผลิตน้ำมันที่ได้กำไรจากการขายน้ำมันโดยกำไรมากเนี่ยก็จะมีกำไรลดลงอย่างฮวบฮาบ การขุดเจาะน้ำมันใหม่ๆก็ไม่คุ้มทุน เพราะว่าการที่ราคาน้ำมันมันไม่แพงนะครับ อุตสาหกรรมน้ำมันสะอาดก็จะพัฒนาช้าลง เพราะอุตสาหกรรมน้ำมันมาแข่งขันโดยราคาไม่แพง ประเทศผู้ส่งออกน้ำมันโดยเฉพาะโอเปกและตะวันออกกลางก็จะเกิดปัญหาในเรื่องรายได้ เพราะกำไรจะน้อยลง ทำให้เกิดรายได้น้อยลง แล้วทำให้ประเทศมีปัญหาเรื่องการเมือง เพราะรายได้ไม่พอใช้นะครับ สถานการณ์นี้จะเกิดการที่เรียกว่าภาวะล้นเกินของน้ำมันต่อไป โดยสหรัฐอเมริกาจะเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันไปทั่วโลกด้วยต้นทุนที่ต่ำ แล้วจะมีอิทธิพลต่อราคาน้ำมันแล้วก็พลังงานโลก เพื่อจะให้เงินไม่เฟ้อในอเมริกา เพราะต้นทุนของอเมริกาในการที่เงินเฟ้อ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากน้ำมันครับ อเมริกาจะคุมน้ำมันทั่วโลกนะฮะ เราก็จะได้เห็นว่า โอเปก จะล่มสลายเพราะว่าไม่มีค่าอะไรในการควบคุมราคาน้ำมันต่อไป สหรัฐอเมริกาจะทำให้โอเปกด้อยค่าลงไปอย่างยิ่งนะครับ เราจะเห็นผลลัพธ์ของมันก็คือว่า เวเนซุเอลาและรัสเซียจะกลับมาเพื่อผลิตน้ำมันอย่างเต็มกำลังนะฮะ นอนโอเปกเช่นสหรัฐอเมริกาหรือบราซิล ก็จะมีการผลิตน้ำมันสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เรียกว่าน้ำมันท่วมตลาด oversupply อย่างมหาศาล เราอาจจะเห็นน้ำมันเหลือแค่ สามถึงสี่สิบ เหรียญนะครับ การที่ผู้ผลิตน้ำมันรายอื่นๆ ที่ผลิตน้ำมันได้ราคาแพงก็คือ ห้าสิบถึงสี่สิบ เหรียญเนี่ยก็จะทำให้มีปัญหาได้ เพราะน้ำมันราคาตกนะครับ Price war โดยเฉพาะ โอเปก เนี่ยก็จะอาจจะรักษาส่วนแบ่งของตลาดโดยการลดราคานะครับ การที่มี market share สำคัญกว่าราคาน้ำมัน เพราะเขาอาจจะเลือกเปิดก๊อกเพิ่มการผลิตดั้มราคาให้ต่ำลง เพื่อบีบให้ผู้ที่มีต้นทุนสูง เช่น shale oil ในสหรัฐอเมริกาล้มละลายและออกมาจากตลาด อันนี้คือสิ่งที่สหรัฐกลัวไงครับเขาเลยต้องเอา heavy oil มาผสมให้ต้นทุนมันถูกลง เพื่อจะแข่งขันในตลาดได้ ไม่งั้น โอเปก ถล่มราคาสหรัฐเมื่อไหร่สหรัฐตายทันทีนะผู้ผลิต shale oil ในสหรัฐอเมริการู้ว่าเรื่องนี้คือปัญหา ฉะนั้นรัฐบาลสหรัฐก็เลยเข้าไปจัดการเวเนซุเอลา และทำให้ผู้ผลิตในเท็กซัสนอร์ทดาโกตาที่เผชิญความยากลำบากเพราะต้นทุนการผลิตเรียกว่า break even point ของ shale oil มันอยู่ที่ ห้าสิบห้า เหรียญ ถ้าราคาต่ำกว่านี้เจ๊งหมดนะฮะ ฉะนั้นไม่อาจจะทำงานได้ต่อไป ก็เลยต้องเอาน้ำมันราคาถูกจากเวเนซุเอลามาผสมทำให้บริษัทพวกนี้อยู่รอดได้นะครับ จะเห็นว่าอุตสาหกรรมน้ำมันเนี่ยมันมี zero sum game คือมีความรุนแรงมากในการสงครามราคา แล้วก็มีผู้ชนะผู้แพ้เสมอนะครับ ฉะนั้นเราจะมองว่าผู้ใช้เป็นผู้ที่ได้ประโยชน์ สายการบินต่างๆที่จะมี น้ำมันราคาถูกใช้ก็ทำให้ต้นทุนลดลงนะครับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีคอลและพลาสติกน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติก็จะได้ supply ที่ถูกและดีโลกก็จะหิวน้ำมันต่อไปอีกหลายสิบปีแล้วก็จะผลส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมโลกทำให้โลกมันร้อนขึ้น และเราก็จะถึงจุดล่มสลายของอารยธรรมมนุษยชาติก็คือภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงครับอันนี้คือโจทย์ที่เราไม่เคยสนใจทรัมป์ไม่สนใจทรัมป์สนใจแต่ว่าเศรษฐกิจธุรกิจความร่ำรวยเขาไม่สนใจว่าโลกจะพังพินาศไปเมื่อไหร่มันเป็นเรื่องของลูกหลานเราในอนาคตนะครับฉะนั้นจีน ก็คือลูกค้ารายใหญ่ของเวเนซุเอลาก็จะโดนปิดก๊อกหายไปฉะนั้นการปล้นน้ำมันสำรองของเวเนซุเอลาก็คือตัดเสบียงจีนนะฮะลดอิทธิพลจีนรัสเซียอิหร่าน แล้วก็เตรียมเก็บเสบียงไว้สำหรับสงครามโลกครั้งที่สาม การบรรลุเป้าหมายของทรัมป์ในการทำให้เกิดบริษัทน้ำมันของอเมริกาเข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาน้ำมันในเวเนซุเอลาจะต้องใช้เงินอีกเป็นหลายหมื่นล้านนะฮะการส่งท่อน้ำมันได้รับการปรับปรุงแล้วก็ได้รับการทำงานที่เรียกว่าการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้กลับมาสู่ระดับการผลิต ที่สูงสุดให้ได้ต้องใช้เงินอีกเป็นหลายหมื่นล้านนะครับ อีกปัญหาหนึ่งที่เวเนซุเอลาต้องเจอคือการที่ถูกควบคุมมานานโดยกองทัพเวเนซุเอลาเนี่ยเศรษฐกิจเวเนซุเอลาก็เลยพังพินาศนะครับดังนั้นทรัมป์บอกว่ากองทัพอเมริกาอาจจะจำเป็นจะต้องเข้าไปควบคุม โดยคงกำลังทหารไว้ในเวเนซุเอลาระยะยาวเพื่อรักษาความปลอดภัยโครงสร้างพื้นฐานของน้ำมันที่เป็นการลงทุนของสหรัฐ อีกไม่นานในช่วงไม่กี่วันเนี่ยครับที่จะถึงเนี่ยก็จะมีผู้บริหารของทรัมป์เข้าไป ดำเนินการคือบริษัทน้ำมันเชฟรอนจะเข้าไปดำเนินการลงทุนในเวเนซุเอลาอีกครั้งหนึ่งบริษัทพลังงานเหล่านี้ ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะครับว่าอนาคตของเสถียรภาพของเวเนซุเอลาจะอยู่รอดปลอดภัยไหมฉะนั้นการที่จะต้องแปรรูป รัฐวิสาหกิจที่เรียกว่า พี ดี วี เอส เอ ของเวเนซุเอลาให้เป็นเอกชนนะฮะแล้วก็ถ่ายโอนอำนาจ จากบริษัทรัฐวิสาหกิจที่คุมน้ำมันของเวเนซุเอลามาเป็นของอเมริกาเสีย ซึ่งตอนนี้การนำบริษัทของอเมริกาเข้าไปในเวเนซุเอลาเนี่ยต้องมี พื้นฐานรองรับนะครับในเรื่องของกฎหมายแล้วก็ในเรื่องของรัฐบาลฉะนั้นบทบาทที่แข็งแกร่งและสำคัญของกองทัพอเมริกาก็จะต้องมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่จะทำให้บริษัทอเมริกันมั่นใจว่าไปลงทุนแล้วจะไม่เสียเปล่านะครับเพราะตอนนี้จีนคือลูกค้าหลักของเวเนซุเอลาถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อเมริกา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สเปน สี่เปอร์เซ็นต์ คิวบา สี่เปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าตอนนี้ ต้องเตะจีนทิ้งไป แปดแสน บาร์เรล ที่เหลือก็คงต้องส่งให้อเมริกาทั้งหมดเราก็เลยเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือว่า โลกเราก็อาจจะ มีสงครามโลกครั้งที่สามค่อนข้างแน่นอน เริ่มต้นจากการที่อเมริกาได้ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง โดยใช้นโยบาย เอ็น เอส เอส ก็คือ National Security Strategy ในการทำให้ Real Sector การผลิตทางอุตสาหกรรมของสหรัฐอเมริกามีความมั่นคง เพราะถ้าเกิดสงครามแล้วถ้าไม่มีอุตสาหกรรมคอยรองรับแพ้แน่ๆ ฉะนั้นถ้าจะทำสงครามโลกครั้งที่สามเขาต้องฟื้นฟูอุตสาหกรรมในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งต้องใช้แร่ธาตุและน้ำมันจำนวนมากในการ support อุตสาหกรรมในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งอเมริกาไม่มี supply chain เรื่องนี้ คือหายไปหมดแล้วในรอบรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ฉะนั้นการฟื้นฟูอุตสาหกรรมภายใน โดยเฉพาะอุตสาหกรรมไฮเทค อุตสาหกรรมที่เรียกว่าอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ จะต้องกลับมาในอเมริกาโดยใช้พื้นฐานน้ำมัน แก๊สธรรมชาติ และก็แร่ธาตุ จากกลุ่มที่เรียกว่าอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ติดตามดูผลงานทรัมป์ต่อไปครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นมา หลังจากที่เวเนซุเอลาจบ ประเทศต่อไปจะเป็นประเทศอะไรกรีนแลนด์ เม็กซิโก คิวบา อิหร่าน ไม่รู้ เรายังไม่สามารถตอบได้ ติดตามข่าวแล้วท่านจะทราบ solution ของทรัมป์ว่าเขาจะทำยังไงครับ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร